สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาทุกคนค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูแต้ว ครูฤทัยรัตน์สุวรรณช่าง ครูประจำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีนะคะ ก็มีหลักและแนวคิดในการออกแบบกราฟิกที่น่าสนใจมาฝากพวกเราทุกคนกันนะคะ เรามาดูว่าหลักการและแนวคิดในการออกแบบกราฟิกจะมีประเด็นใดที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ในส่วนแรกนะคะ หลักการและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับกราฟิกนะคะสำหรับงานออกแบบกราฟิกนั้นก็จะเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกันระหว่างศาสตร์สองศาสตร์ด้วยกัน นั่นก็คือศิลปะแล้วก็ในเรื่องของศาสตร์ของการออกแบบนั่นเองนะคะ ซึ่งการออกแบบเนี่ยก็จะมีความหมายอยู่ในตัวของเขาเองสำหรับงานออกแบบกราฟิกที่ดีเนี่ยจะต้องผสมผสานกันระหว่างสองศาสตร์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ส่วนสองศาสตร์นั้นคืออะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือศิลปะและการออกแบบ Art and Design นั่นเองนะคะ ทีนี้หลักการและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับกราฟิกที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ในการออกแบบ อ่ะ อย่างที่ครูได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คือศาสตร์สองศาสตร์ที่เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน คือในเรื่องของศิลปะและการออกแบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันนะคะว่าศิลปะและการออกแบบนั้นนะมีความหมายอย่างไรและมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรนะคะ หลักและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับกราฟิกนะคะ ศิลปะก็คือศาสตร์แห่งการแสดงออกจากจินตนาการและอารมณ์เพื่อความสุขทางใจของมนุษย์เรานั่นเองนะคะ สำหรับการสื่อความหมายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในงานศิลปะนะ ความงามอย่างเดียวไม่ได้ แต่จะต้องสื่อความหมายได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณค่าของงานศิลปะเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความหมายที่พวกเราสื่อออกมาผ่านงานศิลปะนั่นเองนะ ตัวศิลปินผู้รังสรรค์ผลงานนะจะต้องสื่อความหมายให้ได้ในแบบตรงไปตรงมา คือเมื่อผู้ที่มองงานศิลปะนั้นแล้ว งานออกแบบนั้นแล้วจะต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ในการที่จะ สื่อความหมายกับผู้ชมนั่นเอง หรือความหมายที่แฝงอยู่ในงานออกแบบนั่นเอง นะคะ ทีนี้หลักการและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับงานกราฟิก ศิลปะจะถูกแบบออกเอ่อถูกแบ่งออกเป็นสองสาขาใหญ่ๆ อันได้แก่ สาขาที่หนึ่งก็คือวิจิตรศิลป์นะคะ ซึ่งนักเรียนน่าจะเคยได้ยินชื่อแล้วก็รู้จักกัน ดีเนาะ เป็นสาขาศิลปะสาขาที่ตอบสนองต่อความต้องการทางด้านจิตใจของมนุษย์เราเป็นหลัก นะ จะแตกต่างกับอีกแขนงหนึ่งนะคะ ศิลปะอีกแขนงหนึ่ง ซึ่งศิลปะ สาขาวิจิตรศิลป์เนี่ยนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็นสามสาขาย่อยด้วยกัน คือ สาขาที่หนึ่งทัศนศิลป์ นะทัศนศิลป์จะเป็นงานศิลปะที่สื่อให้เราได้รับรู้การมองเห็น ยกตัวอย่างอย่างเช่นงานจิตรกรรมนะคะ งานจิตรกรรมก็คือภาพวาดนั่นเองเนาะ ยกตัวอย่าง แล้วก็แล้วก็ งานประติมากรรม งานประติมากรรมคือ งานปั้น งานหล่อ งานแกะสลักเหล่านี้นะคะ งานหัตถกรรม งานภาพพิมพ์เป็นต้น เหล่านี้อยู่ในกลุ่มของงาน ศิลปะประเภททัศนศิลป์ นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของงานศิลปะที่จัดอยู่ในกลุ่มของ ศิลปะที่เป็นงานทัศนศิลป์ นะคะ คือมุ่งเน้นในเรื่องของความงามมาเป็นอันดับแรก นะ ต่อไป นะคะ ศิลปะในสาขาวิจิตรศิลป์ นะ รายการที่สองนะคะ หัวข้อที่สองคือโสตศิลป์ เป็นศิลปะที่สื่อให้เรา รับรู้ความงามจากการได้ยินนะคะ หรือการอ่านจากตัวอักษร เช่น ดนตรี วรรณคดี นะคะ และ ข้อที่สามก็คือโสตทัศนศิลป์ เป็นการรวบรวมเอา ศิลปะประเภททัศนศิลป์และโสตศิลป์ผนวกเข้าด้วยกันนะคะ เป็นศิลปะที่สื่อให้เรารับรู้ความงามจากการแสดง นะ ซึ่งปัจจุบันมีมากมายหลายแขนงนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นภาพยนตร์ วิดีทัศน์ นะ ซึ่งศิลปะสาขานี้มักจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นหลัก นั่นเอง ทีนี้เรามาดูนะคะ ต่อไปเรามาดู ศิลปะ สาขาที่สอง นั่นก็คือประยุกต์ศิลป์ จะแตกต่างจากวิจิตรศิลป์แล้วนะคะ วิจิตรศิลป์จะเน้นในเรื่องของความงาม แต่ประยุกต์ศิลป์จะเป็นศิลปะสาขาที่ตอบสนองความต้องการของคนเราเป็นหลัก นะสามารถใช้มีประโยชน์ใช้สอยได้นำไปใช้งานได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นสถาปัตยกรรมนะเป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบพื้นที่ว่างเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการอยู่อาศัยเป็นเรื่องหลักนะคะศิลปะอุตสาหกรรมนะเป็นศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองประโยชน์ใช้สอยของคนเราในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในครัวเรือนของเรานะคะเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเก้าอี้ต่างๆนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูบรรทัดฐานในการออกแบบงานนะคะจะมีหลักอยู่ด้วยกันสามข้อใหญ่ๆคือหนึ่งตอบสนองประโยชน์ใช้สอยนะคะสองความงามความพึงพอใจของผู้ใช้และสามคือต้องสื่อความหมายได้นะคะอันนี้คือหลักในการออกแบบทั้งสามหัวข้อเป็นหัวใจสำคัญในการออกแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแต่อ่าเดี๋ยวคุณครูจะมาขยายความทั้งสามหัวข้อข้อที่หนึ่งมีประโยชน์ใช้สอยที่ดีนะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในงานออกแบบทุกประเภทนะถ้าเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์เก้าอี้นะคะเก้าอี้นั้นจะต้องนั่งสบายนะคะการออกแบบบ้านบ้านจะต้องอยู่แล้วไม่อึดอัดถ้าเป็นงานออกแบบกราฟิกล่ะสื่อสิ่งพิมพ์ตัวหนังสือที่อยู่ในงานจะต้องอ่านง่ายนะคะถึงจะเหล่านี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการออกแบบที่มีประโยชน์ใช้สอยที่ดีได้นั่นเองสองเรื่องของความสวยงามนะคะเรื่องของความสวยงามจะเป็นเรื่องความพึงพอใจที่คนเราสัมผัสได้ก่อนเป็นอันดับแรกนะซึ่งมนุษย์เราแต่ละคนต่างมีการรับรู้เรื่องความสวยความงามความพึงพอใจในลักษณะที่แตกต่างกันไปความงามจึงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากแล้วก็ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะแต่เชื่อว่าการทำงานที่มีการจัดองค์ประกอบที่ดีส่วนใหญ่คนก็จะต้องมองว่าสวยงามเหมือนเหมือนกันนั่นเองและสุดท้ายมีแนวความคิดในการออกแบบที่ดีนะแนวความคิดในการออกแบบก็คือหนทางความคิดที่ทำให้งานออกแบบเนี่ยตอบสนองความรู้สึกพึงพอใจได้นะคะเรื่องนี้บางคนให้ความสำคัญมากแต่บางคนก็อาจจะไม่ให้ความสำคัญเลยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยงานออกแบบจะมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นถ้าได้ออกแบบงานจากแนวความคิดที่ดีนั่นเอง อันนี้ก็เป็นหลักและหลักการและแนวคิดในการออกแบบกราฟิกพื้นฐานนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวครูจะพาไปชมบรรยากาศนะคะในการปฏิบัติงาน แบบฝึกที่เกี่ยวข้องกับหลักการและแนวคิดในการออกแบบกราฟิกพื้นฐานกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีนะคะ แล้วก็ติดตามความรู้ดีๆใน อี พี ต่อไปได้นะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ